ถ้าอันตรงสเปกอะสามารถเป็นแฟนกันได้ปะ
ทันทีเลย
จริงเหรอไม่คิดเลยเหรอ
ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นล่ะค่ะ
เป็นคนชอบแต่งเพลงครับผม
โอเคชอบเหมือนกันชอบน้องอะชอบน้องอะ
รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไรเพราะ
บางระมาดเย่บางระมาดเย่บางระมาดเย่ ตกใจ
ตลอดเวลา
สวัสดีครับพวกเราบางระมาดวันนี้นะฮะอยู่กับ challenge ห้ามเขิน EP 2
ได้เล่นอีกแล้ว
ไม่ใช่เธอ แต่อะไรทำไมณัชชาถึงมาที่นี่
ดิฉันก็จะมาส่งไม้ต่อ
ครับ
ให้กับสาวสวยห้ามเขิน EP 2
เอ้ยใครอะเปิดตัวเลยไหมคนที่จะมาตึงใจสามหนุ่มบางระมาดเนี่ย
เริ่มเลย
มาเลยครับ สวัสดีครับน้องอาร์ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
อะไรอ่ะ สวัสดีค่ะชาวบางระมาดนะคะ ชื่ออาร์มนะคะ เป็นเพื่อนสาวณัชชาที่ณัชชาให้มาออกรายการนี้ EP ที่ 2 ค่ะ
เป็น FC บางระมาดอยู่แล้วไหมคะ
ไม่ได้เป็นค่ะ
เรียกว่าไม่เคยดู
ไม่เคยดูค่ะไม่เคยดู
แต่แบบนี้ดีแล้วนะคือเราไม่อยากให้รู้จักกับบางระมาดก่อนให้เป็น first impression
จะได้ดูแบบดูเป็นแบบธรรมชาติ เราต้องการแบบนี้แหละค่ะ
ได้เลย
แอบถามนิดนึง สเปคน้องอาร์มเป็นยังไงคะ
ชอบคนที่ตี๋ขาวสูงนิดนึงอ่ะ175ละกัน
ขึ้นไป
175ขึ้นไปอุ้ย
มี
ได้อยู่
คือพี่แต่แบบพี่ไม่ได้เล่นไง
โอ้ใช่
เสียดายเสียดายใช่
แต่ว่าคนที่จะมาเล่นเนี่ยสามคนเนี้ย
ก่อนที่จะไปนะฮะถ้าเราอยู่ตรงนี้แล้วถือว่าโสดนะคนแรกนะฮะจะเป็นใครไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ
อุ้ยเสียงหวานว่ะ
โอเคค่ะ
กำลังเคลียร์ตัวเองเคลียร์ตัวเองเจ้าเจ้าโอเคโอเค
มันเก่งนะมันเก่งนะ
พร้อมแล้วครับ
หันหน้าไปทางขวา
ขวา
โอ้ยชอบเลยคนตลก
อย่าพูดอย่างนั้น
ลูกชายฉัน
หันมาทางขวานิดนึงนะคะ
ลงก่อน
สวัสดีค่ะ
ผมกล้าครับ
อุ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
อันนี้พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อนัดครับ
ขอหลับตาก่อนขอหลับตาก่อน
อย่าส่งก่อนอย่าส่งก่อน
1 2 3
สวัสดีค่ะ
ตาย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 
แนะนำตัวได้ไหมคะ
ครับชื่อป๋าครับ
ขอชื่อจริง ๆ ได้ไหมคะ
นายเลยนะ
ไม่ใช่แบบชื่อเล่นจริง
อ๋อชื่ออาร์มครับ
จริงปะชื่ออาร์มเหมือนกัน
จริงไหมเนี่ย
จริง
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อ
สวัสดีครับคุณอาร์ม
ค่ะสวัสดีค่ะคุณอาร์ม
โอ้ผมรักชื่อนี้มากเลยครับ ไม่ได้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 
อันนี้พี่อายุเท่าไหร่แล้วอะ
อายุ24ย่าง25 ครับผม
อ๋อ โอเคเป็นน้องนี่หว่ามีคนเลี้ยงหรือยังอะ
ยังเอาเปย์ด้วยเหรอครับเนี่ยโอ้ยชอบครับผมไม่ค่อยมีเงินช่วงนี้
เปย์ค่ะ ส่งเลขพร้อมเพย์มาเลยค่ะ
ครับผม เอาเป็นพร้อมเบอร์ได้ไหมครับผม
ได้อยู่แล้ว เขาก็จีบมึง
อ๋อเหรอ โทษที
กล้าอายุเท่าไหร่แล้วอะ
ประมาณ25
เอ้ยเท่ากันเลยอะ
ใช่เหรอโกหกหรือเปล่า
เออเท่ากันเลยไม่ได้โกหกอายุเท่ากันเท่ากันจริงๆได้ยินมาว่าแบบว่าชอบเล่นดนตรีด้วยใช่ปะ
ชอบมั่งบ้างครับชอบนิดหน่อย
เล่นดนตรีให้เราฟังหน่อยได้ปะ
ได้
แบบ
เขาเตรียมมาให้แล้วก็ต้องเล่นสิ
เล่นเพลงอะไรก็ได้ที่แบบว่ารู้สึกว่ามันเหมาะกับเราอะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชอบมากเลยอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปเล่นให้ฟังที่ห้องล่างได้ปะ
โอ้โหก็อยากเกรงใจอะครับ
ไม่เกรงใจอะไร ถ้าถามว่าอันนี้คือแต่งตัวนี้คือชอบแบบว่าเข้าป่าเดินเขาอะไร
ใช่ครับผม เป็นคนชอบเดินทาง
ตั้งแคมป์อะไรอย่างงี้ชอบเปล่าอ่ะ
ตั้งแคมป์ชอบ เฮ้ยข้างหลังกล้องมาเบานิดนึงครับพอดีผมจะคุยกัน
ไปเข้าแคมป์แบบปกติต้องแบบไปตรงไหนบ้างคะแนะนำหน่อยได้ไหมเพราะว่าอันนี้คือแบบอยากไปมากแต่ว่าไม่มีประสบการณ์เลย
เรื่องประสบการณ์การขึ้นเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าช่ำชอง บางเอ้ย แบบว่าชอบอากาศแบบไหนหรือว่าธรรมชาติ
ชอบที่แบบว่ามีป่าอยู่ด้วย
ใกล้ๆต้น
ชอบที่แบบว่ามีป่าอยู่ด้วย ได้ไหม
ก็ได้ทุกที่แหละ หมอเฮียอะไรล่ะอ๋อโทษ <laughs> ไปนั่งมอเตอร์ไซค์เป็นไหมล่ะ
โอเค นั่งได้ไม่ติดนั่งได้หมดชอบกับความลำบากเหมือนกันชอบลุยชอบอะไร
โอ้เหมาะเลยถ้าเกิดความลำบากมาทางเราเลย <laughs> พวกนี้เราก็ลำบากเหมือนกันเนาะถ้าน้ำมันแพง
แล้วปกติเป็นคนแบบว่าฟังเพลงแนวไหน
ผมฟังเรเก้ครับ
อันนี้เรื่องจริงวะเนี่ย โอ้ยชอบเหมือนกันเลย
แต่ว่าฟังได้ทุกแนวเลยครับผม
อ๋อ
ชอบแนวไหนครับ
แนวสากลนี่แหละ
ชอบสากลใช่ไหมครับ
ชอบสากล
The way I don't feel like to the anything
อ่ะ อุ้ยร้องเพลงเพอเนี่ยชอบอีกแล้ว
เอาให้เขา
ทำไมตรงสเปคทุกอย่างเลยอ่ะ
เพลงพอด้วยอ่ะ
เล่นดนตรีอะไรเป็นบ้าง
เล่นพอได้เล่นกีตาร์เป็นครับผม
มีให้เล่นให้ฟังได้ไหมอ่ะชอบฟังแบบคนเล่นกีตาร์มันดูมีเสน่ห์ดี
อ๋อ ชื่อจริงอะไรครับผม
ชื่อปานิสลาค่ะ
ปนิสลา
ใช่
กิตตพรปนิสลาต้องแต่งใหม่ซะแล้ว
โอ้ยแต่งเพลงใหม่ให้เลยเหรอ
เป็นคนชอบแต่งเพลงครับผม
โอเคชอบเหมือนกันชอบน้องอ่ะชอบน้องอ่ะ
รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไรเพราะ
โอ้ยเจ็บไหมเจ็บไหม เจ็บไหม
เขินแรงครับผม บอดครับ เขินไปหน่อยไม่ได้ซ้อมมา
อันนี้แบบไปเรียนภาษาเกาหลีมาเพิ่มด้วยเหรอ
เรียนแบบว่านิดเดียวเลยนิดเดียวเลย
ถ้าแบบเป็นประโยคภาษาเกาหลีอะพูดประโยคไหนให้อามึงอะ
มันก็ต้องตารางเฮอยู่แล้วหรือเปล่า โอ้ย
จะชวนเขาแบบไปกินข้าวแบบภาษาเกาหลีแบบว่าไปกินรามยอนที่ห้องเราไหมอะไรอย่างเงี้ยต้องพูดว่าไงอะ
พอคิดว่ารับย้อนในห้องใหม่ห้องไหมครับ
อันนี้มีแฟนยัง
ไม่มีครับผมก็มีคนชอบนะ
ใช่อาร์มหรือเปล่าคนนั้นอะ
ก็ตอนนี้อาจจะใช่แล้วล่ะ
น่ารักอะ
โอ้แน่นอนครับ
เมื่อกี้ เราเป็นคนดูดวงได้ด้วยเราขอดูลายนิ้วมือหน่อยได้ปะ
ลายนิ้วมืออย่างเงี้ย
ไม่ใช่ลายนิ้วมืออย่างนี้ลายมือ
ลายมือ
ลายมือขอดูลายมือหน่อยเขาบอกว่าเนื้อคู่ของอาร์มอ่ะจะชื่อเหมือนกันวันนี้ใส่เสื้อสีดำนี่ถึงบอกเลยนะเนี่ยว่าจะได้แต่งงานอ่ะ
แต่งงานเลยเหรอ
แบบว่าเป็นแฟนแต่งงานเลยอ่ะ
สินสอดเท่าไหร่นะ
ฟรีแถมข้าวสารด้วย
แถมข้าวสารด้วยโหชอบข้าวสารนี่แหละ
แต่ว่ามือใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
อยากให้เป็นมากกว่านั้นงั้นต้องเป็นแฟนกันแล้วแต่ เป็น
ไอ้มือทุกซน
นี่คือเงา นี่แหละเงา
แต่ขอเทียบมือหน่อยได้ไหม
ได้ครับผม
อุ้ยเป็นคนมือใหญ่มากเลยอ่ะ
เนาะ
เป็นนักบาสเหรอ
เขินพอดีชอบเล่นกีฬาครับผม
เล่นกีฬาอะไรบ้างอ่ะหูมือใหญ่มากเลยอ่ะ
ก็มีเล่นได้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นบาสเกตบอลฟุตบอลกอล์ฟซอก็ตีกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากเห็นวงสวิงเลยอ่ะ
อุ๊ยเหี้ย
ทำไมตรงสเปคทุกอย่างเลยอ่ะ
เหมือนกันเลยครับผม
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 จริงเหรอ
ใช่ผมชอบหน้าม้า
แล้วถ้าแบบว่าอย่างอาร์มอย่างเงี้ยพอจะตรง
ไม่ติดเลยครับผม
อ๋อยังไม่ทันได้พูดเลย ขออะไรขอดูมืออีกรอบหนึ่งอุ้ยทำไมมือสั่นอย่างเงี้ย
มาดูอีกที ไม่สั่นนะครับ
จริงเหรอ
อุ้ย
จริงเหรอ
อุ้ย
จับมือแล้วมองหน้าด้วยดิ
มือ โอ้พอดี
อย่างอาร์มนี่คือแบบตรงสเปกกาปะ
เป็นก็ได้ครับ
เป็นก็ได้ค่ะคือยังไงอ่ะ
เป็นครับเป็น ครับเป็น
เฮ้ยฝืนใจปะเนี่ย
ไม่ฝืนจริงๆพูดจริงๆเลย
เอ้ยฝืนนะเวลาดูหนังดูท่าไหนอะ
ไม่ค่อยแน่ใจแต่ปกติผมจะดูแถวท่าน้ำนนท์เพราะว่าแบบเรือมันลงพอดีเขามีบีบอะไรมาบอกได้เลยนะ
ชอบเพลงแนวไหน
แนวแบบเลกเก้เลกเก้ อันนี้ยากไหม
ยากอยู่นะ
เอายากเหรอ
ยากอยู่นะ
เอาที่เราอยากร้องดีกว่า
โอเคได้ละเธอทำให้ฉันต้องกลายเป็นคนที่สายตายาวเพราะว่าฉันได้แต่มองเธออยู่แค่ไกลๆได้ห่วงใยได้ดูแลเธออยู่แค่ปลายๆไม่เป็นไร ได้เท่านี้ก็พอแล้ว
ร้องเพอมากร้องเพอมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่คือเงา นี่แหละเงา
ปกติไม่ค่อยร้องเพลงให้ใครฟังไม่มั่นใจมีให้กล้าคนเดียวเพราะว่าก่อนหน้านี้ยังไม่ได้ร้องให้ใครฟังเลยนะ
โอ้ยจริงป่ะเนี่ยโอ้ยเขินอ่ะโอ้ยห้ามเขินดีกว่าห้ามเขินดีเยี่ยม
จริง
ดีเยี่ยม
อันนี้เล่นกีฬาปะเนี่ย
เป็นคนที่ชอบเล่นฟุตบอล
อันนี้ชอบทีมอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
ให้ทายดีกว่า
เป็นทีมฝั่งอังกฤษใช่ไหม
ใช่
เป็นสีแดงหรือเปล่า สีแดงแมนยูเหรอแมนยูเหรอ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนนะใจเย็นก่อนนะ ใจเย็นนะโอเครู้ละลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลชอบลิเวอร์พูลเก่งมาก รู้ได้ไง
ก็พาไปดูดิแล้วแบบไปแนะนำนักฟุตบอลตรงนั้นร้านเหล้าก็ได้อะ
ได้ อันนี้ชวนไปร้านเหล้านะชอบกินเหล้าเหรอ
ค่อนข้างเก่งเลย
ว้าว
ชอบเหมือนกันเหรอ
โอ้โหติดแล้วตอนนี้
เข้าขาว่างั้นอะ เข้าขาเดี๋ยวแลกไลน์กันเลยละกัน
อ้าวจริงปะเนี่ย
เอามือถือมาวะเนี่ย
ไม่เอามาซื้อให้หน่อยสิ
ไอ้ที่ลำบากจริง ลำบากจริงลำบากของจริงอ่ะ
อันนี้ดื่มเหมือนพี่อาร์มวะเนี่ย
อ๋อดื่มครับผมดื่ม
ติดเลยปะหรือว่า
ไม่ติดครับซื้อสด
ถ้าแบบว่านัดเป็นแฟนกับเราอย่างเงี้ยนัดทำอะไรได้บ้างอะ
โอ้ โห ไปกินข้าวไหมครับเดี๋ยวพาไปเที่ยวครับผม
ปกติดู Netflix ที่ห้องนี้คือถ้าเกิดดูกับแฟนนี่ดูจบปะ
ดูคนเดียว ส่วนมาก มี
แฟนเหรอ
ดูนั่งดูนอนเตียงเบลอนอนนั่ง
โอ้
เหงา
แล้วห้องยังว่างอยู่ปะอยากไปดูหนังที่ห้องมั้ง
โอ้โหโล่งสนิทเลย
ถ้าอันตรงสเปกอะสามารถเป็นแฟนกันได้ปะ
ทันทีเลย
จริงเหรอไม่คิดเลยเหรอ
ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นหรอกค่ะมากินเหล้ากันเรา
ไปดิรออะไรอะ
เหมือนได้เพื่อนกินเหล้า
ถ้าเป็นแฟนที่กินเหล้าเป็นเพื่อนด้วยได้ไง
แต่มันจะไม่ดีอย่างนึงนะ
เปลืองเราเลี้ยงเอง
สบายละ เราจะลำบากไปด้วยกัน
ได้
เย้มีคนช่วยกูลำบากแล้ว
มาถ่ายรูปกันดีกว่าเป็นที่ระลึกตื่นเต้นมาก
ได้ครับ
แบบอยากได้แบบ feel แฟนหน่อยได้ไหมอะ
feel แฟน
feel แฟนได้ไหมอะ
ยังไงดีครับญาติครับ
นั่นแหละที่เก่ง
ตกหลุมรักโลกที่ลานมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็น
มีแฟนยังเนี่ย
มีอะไร ยังไม่มีครับ
ออกอากาศไปไม่มีปัญหาเลยเนาะ
ไม่มีครับไม่มีไม่น่ามีปัญหาอะไรเท่าไหร่
ตายกูตายกูตายได้เลยนะเนี่ย
ตกหลุมรักโลกที่ลานมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็น
เดี๋ยวส่งรูปให้นะในไลน์เนาะ ได้ แต่อยากอัดเป็นคลิปวิดีโอมากกว่าแบบเล่นดนตรีให้อีกสักรอบได้ปะเอาสั้นๆก็พอสั้นๆก็พอเดี๋ยวจะลง story แล้ว
โอเคแล้ว เป่าอะไรทีนี้
แค่ได้เห็นก็ใจเจ็บทุกที ทุกทุกเธอทุกมุมมันช่างดี ก็ช่วยย้อนโยนกับฉันสักที
ขอบคุณนะพอมากเลย
นี่คือเงา นี่แหละเงา
หมดเวลาครับหมดเวลา หมดเวลาแล้วหมดเวลา
โอ้ยหัวใจเต้นผิดปกติครับคุณครับหัวใจ
จริงเหรอใจเต้นขนาดนั้นเลยเหรอ
หมดเวลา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 
หมดเวลาเฮ้ยเก็บเกี่ยวมากพอแล้วไม่ได้เล่นใครก็ไม่ต้องเล่นนะ
อย่าเพิ่ง
เรื่องหมดรอบ
เดี๋ยว
ทุกครั้งที่เราหมดรอบเราต้องมาพิสูจน์ว่า
ต่อเวลาเพิ่มก่อน
พิสูจน์ได้ปะล่ะ
มา
อันนี้นะฮะจะเป็นเครื่องที่พิสูจน์ว่านัดนั้นเขินอาร์มหรือเปล่า
นัดเขินเราไหม
ไม่เขินครับไม่เขินครับไม่เขินครับหัวใจมันเต้นแรง วันนี้เครื่องอาจจะเสียครับ
เขินไหมคะ
ไม่เขินครับ
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง
ไม่เขินครับไม่เขินครับ
เขินนะครับเนี่ย ใช่ไหม
ครับ
กล้าเขินเอาไหมอ่ะ
ไม่ครับ
อยากให้เธอได้ลองไปกับฉันอยู่ด้วยกันเป็นแฟนกันแค่วันเดียว
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่ครับ
ทำอะไรหนูคนนี้ไม่ได้
รู้สึกไง
อุ้ยตื่นเต้นนะพี่เขาสวยมากเลยนะ
ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ challenge ห้ามเขินสำหรับทุกคน 3 คนนี้ มีช่องทางการติดต่ออาร์มได้ที่ไหนบ้างครับ
ค่ะติดตามได้ใน IG นะคะ AARM ค่ะ _PANISARA ค่ะอาร์มปานิสลาค่ะฝากติดตามด้วยค่ะ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ